ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะใช่ไหมที่จะทำให้เด็กผู้ชาย รู้ว่าการกระทำแบบไหนซึ่งนำไปสู่ปัญหาของสังคมสู่โศกนาฏกรรมแล้วทำแบบไหนซึ่งทำให้สังคมนี้ขับเคลื่อนไปได้ป้าคิดว่าเราต้องเห็นพลังด้านบวกของเขาและป้าก็เชื่อว่าถ้าเขาเข้าใจสิ่งนี้อย่างถูกต้องเนาะกระบวนการให้สารตรงนี้ถูกต้องกระบวนการคิดของเขาถูกต้องป้าเชื่อว่าเขาหยุดตัวเขาเองได้และเขาก็จะเป็นเพื่อนร่วมทางของเด็กผู้หญิงได้เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำในสิ่งที่มันน่าจะถูกต้องอะป้าว่าผู้ใหญ่มากกว่าคือป้ามีความรู้สึกว่าจริงๆถ้าเขามีทางเลือกนะคะถ้าเขามีทางเลือกทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายแหละนะคะทางเลือกตั้งแต่ตอนแรกตอนที่เขามีเพศสัมพันธ์ถ้าเขารู้ว่าแบบไหนซึ่งมันจะนำไปสู่ปัญหาที่เป็นเงื่อนตายของชีวิตป้าเชื่อว่าเขาสามารถเฝ้าระวังตัวเองได้แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ทำนะคะ ทางเลือกเหล่านี้เอาไว้ให้มากพอสำหรับเด็กๆแล้วพอสุดท้ายมันมาจบลงที่คำถามว่าทำแท้งหรือไม่ทำแท้งป้าคิดว่ามันเป็นคำถามที่มันกระโดดอะนะคะมันจะต้องกลับมาที่ตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเพศสัมพันธ์ที่เราไม่พร้อมจะรับผิดชอบเนี่ยมันควรจะเป็นเพศสัมพันธ์แบบไหนใช่ไหมคะถุงยางอนามัยเป็นทางเลือกก่อนใช่ไหมก่อนที่จะมาถึงทางเลือกทำแท้งหรือไม่ทำแท้งใช่ไหมคะซึ่งป้าคิดว่า ตอนนี้เราไปมองเด็กเป็นตัวจำเลยของสังคมมากไปจนเรามองไม่เห็นว่าแท้ที่จริงผู้ใหญ่นั่นแหละเป็นจำเลยที่จะต้องแก้ต้องปรับก่อน
กลับเข้าสู่ลับคมข่าวนะครับในช่วงสุดท้ายนี้เราจะกลับมาร่วมหาทางออกทางป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับเยาวชนไทยกันนะครับเรื่องของนโยบายที่เรากำลังคุยกันมาตลอดทั้งรายการนั่นคือเรื่องของการติดตั้งตู้ถุงยางอนามัยในโรงเรียนก็ดีนะครับแต่ว่าเราต้องมองยาวไปอีกทั้งองค์รวมในการแก้ปัญหานี้ นโยบายนี้อาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งวิธีการนะครับแต่ว่าวิธีการที่เราจะแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องใช้หลายๆวิธีร่วมกันด้วยโดยเฉพาะการให้ความรู้การให้การศึกษาเรื่องของเพศที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ที่สามารถจะมีประสิทธิภาพแก้ไขได้อย่างจริงจังมากกว่าการให้เพียงแค่ทฤษฎีในปัจจุบันรวมไปถึงการ เปิดกว้างเรื่องของบริบททางสังคมวัฒนธรรมค่านิยมต่างๆในสังคมจะเป็นอุปสรรคด้วยหรือเปล่านะครับขออนุญาตกลับมาถามที่ทางด้านของคุณธีต่อนะฮะเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เราได้คุยกับคุณวรรัตน์ในกรณีที่เรื่องของว่าสื่อออนไลน์ต่างๆก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ได้หยิบยกเรื่องของญี่ปุ่นใช่ไหมฮะที่มีการเปิดกว้างเรื่องนี้เนี่ยมากเลยแต่ว่าตัวเลขเขาเนี่ยค่อนข้างต่ำมากๆในปัญหาต่างๆตรงนี้คุณธีเห็นยังไงครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่เพียงแค่ คือสภาพวัฒนธรรมแล้วก็พื้นฐาน
ครับ
มันเป็นสิ่งที่เป็นเงื่อนไขผมอย่าง ต้องการจะ ให้เห็นภาพว่า มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขทางของเขาอะเนาะ
ครับ
มิติของเขาเนี่ยหนึ่งคนของเขาเนี่ยถูก ดำเนินการลักษณะที่เป็นลักษณะผู้ใหญ่เคารพเด็กเป็นชั้นๆลงมาการให้เกียรติ
อืม
คนที่มีอาวุโส
ครับ
เขาจะแข็งแรงมาก
ครับ
มิติทางสังคมในความ การยอมรับกติกาขนาดเกิดสึนามิเนี่ย
อืม
ยังเข้าแถวรับอาหาร
อืม
ขนาดคือการเคารพกติกาสังคมเนี่ยเขาทำสูงมาก
ครับ ครับ
ดังนั้นกระบวนการจัดการบางอย่างของเขาเนี่ยเขาก็จะมีขอบเขตชัดเจน
ครับ
ดังนั้นการกระบวนการมันถึงวิธีคิดเนี่ยจะต้องใช้จากฐาน
หมายความว่าถ้าจะดึงมาก็ต้องดึงมาทั้งหมด
ต้องดึงวิธีคิดจากแล้วมาปรับใช้ให้กับฐานสังคมไทย
มาทั้งองค์รวม จะดึงมาแค่บางเรื่องแบบนี้อาจจะไม่ได้ผลเดี๋ยวตอนนี้ขอไป
ใช่ครับใช่ครับ อาจจะมองแล้วเป็นประเด็นที่
สอบถามอีก มุมมองหนึ่งกันบ้างนะครับตอนนี้แน่นอนนะครับถามเรื่องของเยาวชนเรื่องของวัยรุ่นเนี่ยอยากจะไปถามท่านนี้สักนิดหนึ่งนะครับคุณระเบียบรัตน์ พงษ์พานิชอดีตสมาชิกวุฒิสภาเห็นด้วยไหมครับที่เขาจะมีนโยบายการติดตั้งตู้ถุงยางอนามัยในโรงเรียนนะครับ
คือพี่ว่ามันเป็นเรื่องใหม่ที่คนไทยอาจจะยังไม่คุ้นชินนะ
ครับ
พอพูดขึ้นมาปุ๊บจะตกอกตกใจกันโอ้โห
อืม
ใครมีลูกมีหลานเรียนในโรงเรียนนั้นจะแย่สิ ลูกหลานมุ่งจะไปทางเซ็กทางเพศ
อ่า ครับ
เรื่องถุงยางอนามัยที่เนี่ยเห็นด้วยในเรื่องของการให้รัฐบาลมีนโยบายในเรื่องของการใช้ถุงยางอนามัยแบบแจกฟรีเลยนะ
ครับ
ให้ฟรีแบบ 100% เลยนะคะแล้วไม่ต้องทำให้มันเป็นเรื่องพิสดารใหญ่โตมโหฬารเลยนะไม่ต้องให้เป็นเรื่องแปลกประหลาดเลย
อืม ครับ
เหมือนกับเดินเข้าไปที่ไหนร้านอาหารเงี้ยเจอแปรงเจออะไรอะกระดาษเช็ดปากเช็ดมือกระดาษทิชชู่ หรือไม้จิ้มฟันนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้าประเด็นของการติดตั้งตู้ ขายถุงยางอนามัยโรงเรียนเห็นด้วยไหมเนี่ย พี่ไม่อยากให้ขายค่ะพี่อยากให้แจกฟรีด้วยซ้ำไป
อ๋อแจกฟรีเลยเหรอฮะ
ถ้าถามว่าจะเอาให้เข้าประเด็นว่าเห็นด้วยมันก็คือเห็นด้วยนะคะแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการติดตั้งว่ามันควรจะอยู่จุดประเจิดประเจ้อแค่ไหน
อืม
เด็กจะกล้ามาใช้บริการหรือเปล่านะคะ
ครับ
ต้องดูสถานที่ไอ้ตรงบริเวณที่ติดด้วย นะคะถ้าหากมันเปิดเผยโอเพนเกินไปมันจะน่าเกลียดอ่ะ
คุณระเบียบรัฐมองว่าน่าจะไปตั้งตรงไหนดีครับ ควรจะไปตั้งตรงไหนดีฮะ
ก็ฟังไปในห้องน้ำ
ครับ
ใครเข้าห้องน้ำก็สามารถไปซื้อเคยกดใช้ได้อะไรเงี้ยเหมือนกดซื้อกระดาษทิชชู่
อืม ฝั่งที่
ห้องน้ำอ่ะ
คัดค้านเขามองว่าจะเป็นการสนับสนุนให้เด็กไปมีเพศสัมพันธ์กันง่ายมากขึ้นหรือเปล่าประเด็นนี้คุณระเบียบรัฐมองไงครับ
มันไม่ใช่นะคุณประวัน
ครับ
เราในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์ในกลุ่มของเด็กวัยรุ่นและเยาวชนถ้าเราดูสถิติแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแล้ว
อืม
ผลพวงของการที่โชว์ตัวเลขตัวนี้คือการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ มันมากขึ้นและอายุของการตั้งครรภ์เนี่ยอายุของเด็กเนี่ยอายุน้อยลงทุกที
ครับ
นะคะทีนี้ถ้าเราเข้าใจปัญหาว่า เราเลี้ยงเขาได้แต่ตัวแต่ใจเนี่ยเราเลี้ยงเขาไม่ได้นอกจากเราจะต้องปลูกฝังในเรื่องของค่านิยมของการรักนวลสงวนตัว
อืม
ค่านิยมของการเป็นสุภาพบุรุษไม่รังแกเพศแม่
ครับครับ
นะคะปลูกฝังเด็กลงไปแล้วก็พี่ก็เชื่อในเรื่องของการ มีสติระงับยับยั้งนะ
ฮะ
คะแล้วก็การที่จะดูว่า ใครรักเราใคร รักเราหรือใครอะไรมันทำให้เขาได้คิดขึ้นมีสติมากขึ้นอ่ะ
อย่างค่านิยมเรื่องของการรักนวลสงวนตัวในสังคมไทยที่ปัจจุบันดูเหมือนว่าเด็กเยาวชนต่างๆจะมองเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องธรรมดามากขึ้นมุมนี้
มันเป็นอย่างนั้นจากดูที่เขาแสดงออกทั้งในเชิงของพฤติกรรมนะ
ครับ ครับ
เราไปเดินห้างเราไปดู เดินไปที่ไหนไปดูตามใกล้ๆสถานบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยโรงหนังอะไรเงี้ยเราจะเห็นเขาแสดงพฤติกรรมแต่งชุดนักเรียนเขาก็กอด
ครับ
โอบกอดกันเขาไม่ค่อยรู้สึกว่าตรงนั้นคือที่สาธารณะ
ฮะ
ทีนี้ถ้าเราไม่ยอมรับความจริงกันหน้าบางเหลือเกินบอกโอ้โห
ครับ
ถ้ามีแบบนี้ลูกหลานเราจะต้องมุ่งไปเรื่องเซ็กเนี่ย
อา
ซึ่งพี่ไม่เห็นด้วยนะพี่อยากป้องกันเด็กมากกว่า
ครับ
เด็กทุกคนเนี่ยนะคะแม้กระทั่งสามีเราหรือภรรยาเราไปไหนพกถุงยางอนามัยเนี่ย
ครับ
ให้มันเป็นเรื่องปกติอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดมันฉุกเฉินที่ถูกข่มขืนหรือว่า
อืม
สมมุติว่าเต็มใจจะให้เขาหลับนอนด้วยอย่างน้อยก็ไม่ติดโรคอ่ะ อย่างน้อยก็ไม่ตั้งครรภ์น่ะนะคะ
ครับ
เพราะว่าโรคทางเพศสัมพันธ์มันน่ากลัวมากการติดโรคเดี๋ยวนี้มันสถิติมันสูงขึ้น
ครับ อืม อย่างถ้าดูตัวเลขของการตั้งครรภ์เนี่ยปัจจุบันนี้ค่อนข้างสูงมากเลยแล้วก็มีกรณีเรื่องของการควรจะทำแท้งไม่ควรทำแท้งเข้ามา
นี่แหละค่ะเป็นประเด็นสังคมเด็กถูกทิ้งตามถังขยะตามที่สาธารณะที่ว่ามันถ้าเรายอมรับความจริงกันนะว่าสังคมไทยเรามันเป็นสังคมที่
ร่วมด้วย ฮะ คุณ
ผู้ชายเนี่ยเอาเปรียบผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงเดี๋ยวนี้นะคะก็อาจจะไม่ยอมให้ผู้ชายเอาเปรียบก็กล้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็น
ครับ
เรื่องของ น่าเป็นห่วงอ่ะถ้าใคร ทำงานด้านเด็กด้านสตรีนะแล้วพี่เองเนี่ยเป็นคนที่ทำเรื่องรักนวลสงวนตัวเลยนะ
ครับอย่างเรื่องของการทำแท้งของเด็ก
แล้วพี่จะมาส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมุ่งไปมีเพศสัมพันธ์กันมันไม่ใช่อ่ะ
ถ้าเกิดว่า
เราอยากจะป้องกันเด็กมากกว่านะคะ
ถ้าเด็กตั้งครรภ์ขึ้นมาครับคุณระเบียบรัฐครับเราควรจะหาวิธีการทำแท้งหรือควรจะให้เขาอยู่รอดปลอดภัยยังไงดีครับหาวิธีแก้ไขยังไงดีครับ
ถ้ามันตั้งครรภ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะเราเมืองพุทธเนี่ยถ้าเราพูดทำแท้งพี่ก็โดนด่าอีกแหละ
ครับ ครับ
เพราะกฎหมายทำแท้งเรายังไม่เป็นที่ยอมรับอ่ะนะคะ
ครับ ฮะ
ค่ะทีนี้พ่อแม่เนี่ยต้องเข้าใจลูกอ่ะนะคะเมื่อมันสายเกินแก้ มันเกิดกรณีนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย
ครับ
นะคะเราต้องยอมรับอ่ะพี่ว่าต้อง อ้าแขนรับอ่ะไม่ว่าลูกเราหรือหลานเราก็ถือว่าของขวัญจากพระเจ้าที่ให้มากันแล้วกัน
อืม ครับ
มันคนเรามันทำ ผิดทำถูกได้แล้วเด็กเนี่ย ประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่เป็นความใสซื่อบริสุทธิ์ของเขาสูงมากแล้วมาเจอภาวะสังคมที่ผู้ใหญ่เนี่ยเอาเปรียบ นะคะแล้วเด็กเป็นเหยื่อของทางสังคมเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นคุณประวันจะเห็นว่าเราจะมีค่านิยมในเรื่องของการเปิดบริสุทธิ์เด็ก ถูกไหมคะอายุรุ่นหลานรุ่นเหลนโอ้ยิ่งชอบ
อืม ครับ
นะไอ้แก่ลามกทั้งหลายอยู่ในสังคมไทยมีเยอะมากที่ซ่อนตัวอยู่ในคราบของการแต่งตัวสวยงาม
ครับ
เสื้อผ้าดีๆเนี่ยนะคะพี่เองเนี่ยห่วงเด็ก
อืม
ผู้ปกครองควรจะเข้าใจนะคะพี่ว่ามันอย่าไปทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตอ่ะเรื่องใช้ถุงยางอนามัยเนี่ย
ครับ
แจกฟรีมันเลยมีทุกแห่งเลยสนามบินสถานีโทรทัศน์วิทยุเดินเข้าตรงไหนให้มันมีทุกแห่งในห้องน้ำอ่ะคน
อา ให้เป็นเรื่องธรรมดา
เป็นเรื่องธรรมดาไปเลยค่ะ
ครับ ครับ
ติดตั้งตู้ที่ยังว่าเด็กมีเงินซื้อไหมหรือว่าบางทีการตั้งเนี่ยถ้าจะตั้งจริงๆเนี่ย
อืม แจกเลยดีกว่านะฮะคุณระเบียบรัฐครับ
นะคะถ้ายังไม่มีนโยบาย 100% ก็ให้ไปอยู่ในที่มิดชิดหน่อย
ได้ครับวันนี้ขอรบกวนเท่านี้นะฮะคุณระเบียบรัฐขอบคุณที่มาให้ข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณระเบียบรัตน์ พงษ์พานิชนะฮะอดีตสมาชิกวุฒิสภายืนยันเลยนะครับว่าถ้าจะติดตั้งถุงยางอนามัยแจกซะเลยดีกว่าซึ่งที่ผ่านมาก็มีทั้งการแจกในสถานการณ์ต่างๆในรูปแบบต่างๆด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะเป็นทางที่เห็นด้วยนะฮะแล้วก็มุมมองเรื่องของการรักนวลสงวนตัวในปัจจุบันเนี่ยก็กลับมาถามคุณวรรัตน์ต่อเรื่องของการรักนวลสงวนตัวเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคหรือเปล่า จะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สังคมมองมาว่าเป็นเรื่องดีงามที่เราควรจะมีไว้หรือว่ามันเป็นอีกหนึ่งบริบททางสังคมที่เรายังก้าวข้ามไปไม่ได้ฮะ
เราก้าวข้ามไม่ได้จริงๆ อันนี้ต้องตอบเลยนะ <laughs> ในฐานะในมุมมองทางวิชาการเนี่ย ไอ้ก้าวข้ามไม่ได้เพราะว่าแน่นอนเป็นที่ฐานคิด คนไทยส่วนใหญ่จะคิดว่ามันเป็นเรื่องดีงามปรับเปลี่ยนไม่ได้ไอ้คำว่าปรับเปลี่ยนไม่ได้คือปัญหาที่ตามโลกไม่ทันเลยนะคะ
ครับ
คือตามโลกไม่ทันนี้ที่ว่าถ้าไม่ปรับไม่เปลี่ยนตรงเนี้ย ก็จะเกิดปัญหาตามมาอย่างที่เห็น เด็กมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรก็มองว่ามันเป็นปัญหา
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ปรับฐานคิดเรื่องรักนวลสงวนตัวเนี่ยซึ่งความจริงไม่ใช่ภาระของผู้หญิงอย่างเดียวนะที่ต้องไปรักนวลสงวนตัว
ฮะ
เพราะฉะนั้น มันส่งผลกระทบตามมาเป็นลูกโซ่ไปหมดเลย ถ้าเราลองคิดว่าในเมื่อมันไม่ใช่ปัญหาผู้หญิงคนเดียวที่ต้องรักนวลสงวนตัว ก็ให้เขาเลือกว่าเขา โอเคร่างกายเป็นของเขาเขาจะดูแลตัวเองยังไงแล้วเราสอนเขายังไง
ครับ
ถ้าอยากให้มันเป็นตามบริบทไทย เราไม่ต้องไปเน้นตรงนั้น แต่สอนเขาว่าไอเนี่ยมันปลอดภัยอย่างไร
อืม
มีเซ็กแล้วต้องปลอดภัยยังไง แล้วถ้าปัญหาตามมาหลังจากตั้งครรภ์เป็นยังไง ก็เน้นที่ตัวเด็กเน้นที่ครอบครัว ซึ่งองค์ความรู้ทางด้านครอบครัวเนี่ย คืออย่างคณะเราอะสอนแต่ คณะอื่นไม่ได้สอนแล้วมันก็ไม่ได้กระจายเป็นวงกว้าง
ครับ
อย่างคณะพยาบาลเขาก็จะเน้นไปที่เด็ก อธิบายให้เด็กเข้าใจแต่ครอบครัวก็ไม่ได้มามีบทบาทมากมาย
อืม ทีนี้ทางออกตอนนี้คุณวรรัตน์มองว่าถ้าแก้เรื่องของไม่ว่าจะเป็นบริบททางสังคมผู้ปกครองหรือว่าทางสังคมนี้ดูจะแก้ยากมากเลยนะฮะ เราจะเริ่มยังไงดีตอนนี้
เป็นเรื่องที่ยุ่งมากเลยนะ
ครับ
ถ้าพูดถึงทางแก้ทางฐานคิดระบบทางสังคมเนี่ย
อ่า
เริ่มก็คงต้องเริ่มที่สาธารณสุขกับทางโรงเรียนก่อนนะคะ
ครับ
แก้ปัญหาตรงนี้
อืม
ในขั้นหนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยๆถามว่าเห็นด้วยกับการรื้อระบบคิดทั้งหมดไหมก็ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะเราจะต้องปรับให้มันเข้ากับสังคมไทยทีเนี้ยเหมาะสมแค่ไหนจะเดินไปข้างหน้าแค่ไหนแล้วจะหยุดนิ่งอยู่แค่ไหนเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่
ครับ อย่างที่คุณธีบอกว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่คุณธีบอกว่าเราก็คงต้องเอามาเป็นองค์รวมมากกว่าที่จะเอามาเป็นบางเรื่อง
เรา ใช่ แต่เราจะคิดว่าสังคมไทยเป็นที่ตั้งทั้งหมดก็ไม่ได้นะคะ
ครับ
เอามาเป็นบางเรื่องเรื่องไหนดีเรื่องไหนมันจะแก้ปัญหาของเราได้
ในสังคมไทยเอาอย่างนี้ก็ได้ว่าคุณรัฐมองว่าเรื่องไหนที่ควรจะเปลี่ยนและมันล้าสมัยไปแล้วเรื่องของแนวคิดหลักคิดในสังคมไทยที่เราควรจะต้องเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นมุมมองต่อผู้หญิงผู้ชายหรือเรื่องเพศต่าง
ก็แน่นอนรักนวลสงวนตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ๆ
เรื่องที่มองว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องน่าอับอายเนี่ย
ครับ
ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็มีอาจารย์ชายวรธรรมโมนะคะที่ทำเรื่องด้านนี้อยู่เขาพยายามตีความหมายของคำว่าเพศจากพระไตรปิฎกแต่งานก็ไม่ได้รับการแบบเปิดเผยมากมายแต่ในหลายๆวงการก็ได้รับการยอมรับพระชายก็ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานว่าเรื่องเพศมันเป็นยังไงแล้วมันใช่เรื่องที่จะต้องปิดไว้ไหม
ครับ อืม อืม
รวมไปถึงเพศทางเลือกที่พระชายทำอยู่ด้วย
ครับ
ทีนี้ก็เป็นการตีความมุมใหม่ของศาสนาว่ามันไม่ใช่เรื่องที่น่าอับอายเสมอไปเราต้องนำออกจาก
ครับ
private area คือพื้นที่ส่วนตัวออกไปสู่ public คือสาธารณะ
อืม
เราจะนำมันออกไปยังไงและทำไมประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็อย่างฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็โอเคมีวัฒนธรรมของเขาแต่ทำไมเขาก้าวผ่านเปลี่ยนมันไปได้
ครับ ครับ
ประเทศไทยก็ต้องมีจุดใช่วัฒนธรรมของเรารักษาไว้แต่ต้องก้าวผ่านเปลี่ยนไปได้เหมือนกันไม่งั้นเราก็
ครับ
จะก้าวไม่ทันตามเขาถามว่าจำเป็นจะต้องก้าวทันไหมแต่มันควรจะ
อ่า
เข้าสู่องค์ความรู้ใหม่ๆซึ่งมีส่วนที่เรายอมรับนะ
ครับ มากกว่าเดิม ครับให้คุณธีปิดท้ายหน่อยนะฮะเรื่องว่าทางออกในเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางนโยบายก็ต้องเดินไปไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำหรือแม้กระทั่งการปรับทัศนคติในสังคมบริบททางสังคม ตรงนี้เราจะมีทางออกในเราจะต้องเดินทางไหนตอนนี้ฮะ
ก็ ทางเราก็ยังผมยังมองว่าทิศทางก็คือว่าหนึ่งเรื่องการติดตั้งพวกอุปกรณ์เนี่ยเป็นเรื่องของ
ครับ
ชุมชนท้องถิ่นกับทางโรงเรียนเนาะ
ครับ
ดูให้เหมาะกับสถานการณ์ แล้วก็โดยยึดถือประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นหลัก
ครับ
นะครับวิธีการมองเนี่ยคือมองว่า ประโยชน์ของเด็กที่จะเดินต่อใช้ชีวิตต่อและพัฒนาอย่างมีคุณภาพเนี่ย หัวใจของกระบวนการของเราต่อสู้ทั้งหมดเนี่ยเพื่อมุ่งหวังให้พลเมืองของเราเนี่ยเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ
ครับ
ไม่เผชิญ อะไรระหว่างทางจนกระทั่งกลายเป็นว่าการพัฒนาชีวิตของเขาเนี่ยมันทำให้ เราอีก10 ปีข้างหน้าเรามีพลเมืองที่ขาดคุณภาพ
ครับ
หรือประสิทธิภาพในการ อยู่ร่วมกับสังคมโลกเนี่ยลดลง
ครับ
ดังนั้น กระบวนการคิดอย่างนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าอะไรที่จำเป็น อะไรที่ไม่จำเป็น
ฮะ
อะไรที่ต้องเป็น priority รองหรือว่าที่หลัก
อืม
นะครับ ผมเชื่อว่าท่านคงมองออกส่วนหนึ่งแล้วว่า เรื่องเหล่านี้อะไรที่เป็นเรื่องหลักเรื่องรอง
ครับ
แล้วก็ทำยังไงจะให้กระบวนการนี้มันเดินไป อย่างที่เราคุยกันมาว่า แน่ละเราไม่อยากให้คุณภาพของเด็กรุ่นหลังเนี่ยลดลงด้วยเหตุเพราะเกิดจาก คุณแม่ที่เกิดจากวัยรุ่น
ครับ
เราก็เลยพยายามคุยกันเรื่องที่สถานการณ์เนี่ยจริงๆเจตนาเดียวกัน คือมุ่งหวังเพื่อให้ผลลัพธ์ของการ อนาคตประเทศไทยเนี่ยเดินต่อไปได้
ครับอืม
คือมีคนที่มีคุณภาพในอนาคต
ครับ
เพราะว่าผลลัพธ์ที่เรากังวลมากคือพอกรณีเกิดมีเพศสัมพันธ์แล้วพอท้องไม่มีคุณภาพเนี่ยเด็กก็จะขาดคุณภาพเพราะเลี้ยงดูอย่าง ขาดขาดเกินเกิน
ฮะ
ทีนี้กระบวนการนี้ก็คือ พอมันเกิดขึ้นเนี่ยเราก็พยายามบล็อกให้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ขัดแย้งกันในมิติของความคิดช่วงนี้เนาะแต่ผมเชื่อว่าระยะหนึ่งมันจะเกิดอาการลงตัว
ครับ อืม
เพื่อหาจุดลงตัวของสถานการณ์เนี่ยว่าเราจะทำยังไงให้เด็กของเราเนี่ย วันหนึ่งเราเกษียณไปวันหนึ่งเราเลิกงานไปแล้วเนี่ยเป็นวัยผู้ใหญ่ที่กำลัง คนรุ่นหลังเนี่ยขึ้นมาแล้วสามารถ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเดินต่อไปได้
ครับ
นี่เป็นประเด็นที่เรากังวลมากกว่า
ครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามองมิตินี้แล้วเนี่ยเราคงจะหาจุดลงตัวได้ว่าควรจะเดินมุมไหนที่เหมาะสม
อืม ครับนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับที่เราคุยกันมานะครับแน่นอนว่าถึงแม้ว่าตอนนี้แน่นอนจะมีเสียงสนับสนุนคัดค้านหรือไม่อย่างไรในเรื่องของนโยบายต่างๆแต่แน่นอนว่าขับเคลื่อนไปข้างหน้าเนี่ยก็ต้องแก้ไขในองค์รวมอย่างที่เราคุยกันมานะครับบริบททางสังคมบริบททางวัฒนธรรมค่านิยมต่างๆนะครับก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยแต่ว่าก็ต้องมีระบบมีความเหมาะสมควบคู่กันไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับรับมาในสิ่งดีๆจากต่างประเทศนะครับแล้วก็พัฒนาสิ่งที่เราดีแล้วก็มีอยู่แล้วเนี่ยให้ดีต่อไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็จะกลับมามองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเยาวชนนะครับที่จะก้าวโตไปเป็นเยาวชนของชาติและก็เป็นผู้ใหญ่ของสังคมในอนาคตนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันในรายการของเรานะครับขอบคุณครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่า ไม่ว่าจะมีตู้ถุงยางอนามัยหรือว่าไม่มีนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ใหญ่พอนะครับสำหรับการที่เราจะป้องกันไม่ให้เด็กเหล่านี้นะครับต้องติดโรคต้องถูกละเมิดหรือว่าต้องได้รับความเดือดร้อนจากการที่ ให้ความรู้กับเขาไม่เพียงพอจากผู้ใหญ่นะครับก็ต้องเป็นโจทย์สำคัญที่กลับไปแก้กันต่อนะครับนี่คือลับคมข่าวในคืนนี้กับผมปวัน สิริอิสสระนันท์และทุกประเด็นจะชัดเจนในลับคมข่าวคืนนี้สวัสดีครับ
เรื่องเพศนี่สามารถพูดคุยกันได้ระหว่างผู้ใหญ่หรือเด็ก สร้างความเข้าใจ สร้างความไว้วางใจกับเด็กก่อนถึงจะพูดคุยกับเด็กได้ ถ้า <coughs> มีการพูดคุยหรือ ไว้วางใจก่อนเด็กก็บ่กล้าจะมาพูดคุยกับเราได้ครับ เราต้องสร้างความไว้วางใจ แล้วก็ <coughs> จริง ๆ ถ้าปล่อยตามนี้มันช่วยได้เยอะครับ ช่วยได้เยอะทำให้เด็กเข้าใจสื่อต่างๆ ในทางที่ดีขึ้นมากขึ้นกว่าเก่า แต่ปกติ แต่ก่อนนี้ ถ้าไม่มีโครงการนี้ก็เด็กก็จะ ตามใจมั่งไม่รู้การป้องกัน อะไรแล้วหลังจากมีโครงการ นี้เข้ามา ในชุมชนแล้วทำให้เด็กเข้าใจและมีวิธีป้องกัน และเข้าใจในเรื่องเพศมากขึ้นกว่าเก่า